วันนี้เรามารับบ้านนะคะ พี่หมวยพร้อมชื่นชมไหมคะพร้อมชื่นชมไหม แทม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 สวยไหมคะบ้านหลังนี้มีคนอยู่
จำได้
ใช่ อย่าทรมานครูนานนะคะ ในการลงทุนบ้านมือสองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่สามารถบอกได้เลย เพราะว่าคุณซื้อบ้าน ไม่เห็นของ เราก็อาจจะไม่คิดว่ามันจะมีของเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือของแถมนะคะที่ เคลียร์กันแล้วจบกันแล้ว เวลาเราประมูลบ้านของที่เราเห็นทั้งหมดไม่ใช่ของของเรานะคะ เพราะว่าของของเราจะมีแค่ส่วนควบกับตัวบ้านก็คือพวกรั้วประตูเหล็กดัด ส่วนของอื่นๆแล้วแต่คุณตกลงกับเจ้าของค่ะ อันนี้ก็ถ้าเขาแถมเยอะก็เลยมีเยอะนะคะ ดูแลจะอึ้ง <laughs> เราไม่ท้อค่ะ ครูไม่ท้อช่างไม่ถอยค่ะทำค่ะนะช่างคู่บุญของครูเนี่ยครูชมปุ๋ยทุกวันเลยว่าแบบน่ารักมากต้นก็น่ารักมากช่วยครูนะถ้าพวกคุณไม่ช่วยครูแล้วครูจะทำยังไง นี่ดู ถูกปะ
เนี่ยเยอะเลยของ
เรามีของเยอะมากเลย
ใจดีแถมเยอะเลยพี่ต่ายบอก
ใช่ใจดีค่ะ คือครูบอกอย่างนี้นะคะซื้อบ้านกรมบังคับคดีอะค่ะ เราไม่เห็นของก่อน เราไม่รู้เลยว่าด้านนอกด้านในเป็นยังไง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญครูไม่เคยบอกเนาะว่า ครูลงทุนแบบสบายคือเที่ยวไปทำงานไป แต่งานครูเนี่ยไม่ใช่เป็นงานง่าย เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่าตลาดมากๆ แสดงว่าคุณต้องมีความทนทานระดับหนึ่ง resistance เนาะมีความต้านทานระดับหนึ่งคุณต้องใจถึงประมาณหนึ่งคุณต้องสามารถวางแผนเตรียมการที่จะพร้อมรับมือกับสิ่งตื่นเต้นได้ทุกอย่าง โอเคปะ เราดูบ้านเราเห็นได้ด้านนอก สิ่งที่คุณต้องดูด้านนอกคือทำเลค่ะ ถ้าทำเลรอบบ้านมันรกมันยากแล้ว แต่ว่าถ้าตัวบ้านที่คุณประมูลเป็นบ้านที่รกเอง มันง่ายค่ะ เพราะเราเป็นคนคุมเกม หลักของการลงทุนข้อที่1เริ่มเรียน คือ ลงทุนอะไรก็ได้ที่คุณเป็นผู้คุมเกมได้ครูคะบ้านรกขนาดนี้ครูคุมเกมได้เหรอคะอ๋อครูคุมไม่ได้แต่ว่าต้นมาพอดีเลยเดี๋ยวครูมีคนทำค่ะ <laughs> เนี่ยชีวิตครูมีผู้ชายอยู่สองตอตอตั้มกับตอต้น <laughs> คอยช่วยเนี่ยโอเคไหมคือถ้าข้างบ้านเรารก เราแก้เขาไม่ได้ แต่ถ้าบ้านเรารก ง่ายนิดเดียวขนทิ้ง พื้นยังดีอยู่ใช่ไหม
ขาก็ยาวเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็ยาวนะคะครูฝนก็เดินไกลนี่ค่ะคืออย่างนี้ครูจะบอกว่าพื้นที่เป็นบันไดไม้หรืออะไรเงี้ยคุณลุ้นไม่ได้นะว่ามันจะมีปลวกหรือไม่มีปลวก ดังนั้นเนี่ยการลงทุนนะคะคุณต้องเผื่องบประมาณไว้ ถ้าเราเผื่อไว้ไม่เยอะทำไงคะ เราค่อยไปกดดันช่างค่ะ <laughs> <laughs> ถ้าเราเผื่อไว้ไม่เยอะเราค่อยกดดันช่างค่ะเพราะช่างเราเก่งแต่ว่าคือจะเล่าให้ฟังว่า ในการซื้อบ้านมือสองเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีคนอยู่นะคะคือครูไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าใครแต่ครูแค่กำลังจะบอกว่าครูต้องการให้คุณมาดูบ้านหลังที่มีคนอยู่เทียบกับบ้านร้างวันก่อนครูไลฟ์บ้านร้างแถวที่เป็นวิวทุ่งนาให้คุณดูแล้วอันนั้นก็มีคนอยู่เหมือนกัน อ๋อบ้านร้างไม่เคยไลฟ์บ้านร้างไม่เคยไลฟ์อะคุณไม่ทันแล้วเพราะว่าทำไปแล้วคือสภาพบ้านร้างอะจะดีกว่า อันนี้ส่วนใหญ่นะอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะไม่ได้ว่าใครส่วนใหญ่สภาพบ้านร้างจะดีกว่าค่ะแต่สภาพบ้านร้างจะมีปัญหาเรื่องปลวก เรื่องระบบน้ำระบบไฟ เวลาที่คุณจะประมูลบ้านกรมบังคับคดีบางทีคุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นบ้านในหมู่บ้านใหญ่บ้านในหมู่บ้านแพงบ้านเดี่ยวมันน่าจะดีสิคุณอย่าลืมนะว่าคนที่คุณประมูลอะค่ะเขามีปัญหาทางการเงินดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องเอาเงินไว้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องอื่นก่อนที่จะทำบ้าน ลองนึกถึงบ้านเราบ้านเราทุกคนวันนี้ครูท้าเลยให้กลับไปดูหนึ่งจุดในบ้านจะมีบางอย่างพังเช่นอาจจะมีไฟดวงหนึ่งในบ้านที่ไม่ติดอาจจะมีวอลเปเปอร์บางมุมของขอบหน้าต่างที่ล่อนอาจจะมีก๊อกบางอันที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็อาจจะพัง มันต้องมีขนาดพวกคุณไม่ได้มีปัญหาทางการเงินยังมีปัญหาเรื่องบ้านดังนั้นคนที่มีปัญหาทางการเงินค่ะยังไงซะ เขาจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนเขาจะยังไม่ได้ทำบ้านหรอกอ่ะนี่นะสภาพก็อย่างที่บอกค่ะว่าแอร์ไม่ใช่ของเราเขาเอาไปคุณไม่ต้องนอยค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยไอ้เรื่องรกอะค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่โอส่วนใหญ่สิ่งที่อยากจะให้ประมาณการก็คือค่าปรับปรุงซ่อมแซมมากกว่าเพราะบางอย่างอะ
พี่ปุ๊กกี้เข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กกี้พี่ปุ๊กกี้ได้หนังสือไปอ๋อพี่ปุ๊กกี้เข้าคอร์สออนไลน์แล้ว
กำลังรอตัดสินใจ
ใช่ไหม อ้าวเหรออุ้ยดีใจล่วงหน้ายังไงก็เข้าพี่ปุ๊กกี้รู้ไหมฝนมีลูกศิษย์ที่ อยู่ต่างจังหวัดหลายท่านแล้วก็เรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนั้นอ่ะก็6 เดือน 6 เดือนก็ขายไปประมาณ 7-8 หลังมันขึ้นอยู่กับว่าเราแบบเราเอาจริงไหมนะ โอเคแหละคุณมาเรียนแคมป์กับครูมัน advance กว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ครูเป็นที่ปรึกษาถูกปะแต่ว่าถ้าในแง่ของการที่เราอยากไปลงทุนเองแล้วเราไม่อยากขาดทุนแล้วเราอยากได้กำไร อ่ะในคอร์ส ไอเซ็ตประมูลมือใหม่ทำได้ทันทีค่ะมันจะเหมาะกับคนที่ เราอยากรักษาเงินต้นของเราจริงๆเรายังไม่อยากเสี่ยงอะไรมากมายในคอร์สนั้นครูจะไม่ให้คุณลงทุนบ้านแบบที่วันนี้ครูพามานะอันนี้ครูบอกก่อนความต่างเพราะการลงทุนบ้านแบบนี้บ้านที่มีคนอยู่มันต้องใช้เงินค่ะแล้วมันก็ต้องฟ้องขับไล่มันมีหลายขั้นตอนครูจะยังไม่ให้คุณลงพวกนี้ถ้าเป็นประมูลมือใหม่เนี่ยจะสอนในเรื่องของการเลือกทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพทำเงินแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงต่ำกำไรมันจะอยู่ rate ประมาณ 20-30% ไอ้พวกอย่างเงี้ยไอ้หลังเนี้ยมันโอ้โหกำไรบานเบิกแต่แน่นอนกำไรที่มากขึ้นมันมากับความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยประมูลอสังหามือใหม่อะค่ะจะเหมาะกับคนที่อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วคาดหวังไว้ที่กำไรอยู่ประมาณเนี้ยอ่ะ 20-30% อ่ะ อันนี้เหมาะ นี้ เดี๋ยวคนไม่เข้าใจก่อนสอนต่อขออธิบายเรื่องนี้ก่อนเพราะมันสำคัญมันเกี่ยวกับหลังนี้ด้วยเช่นกันอย่างหลังนี้ค่ะครูประมูลมาครูใช้เวลาเกิน6เดือนนะคะกว่าครูจะได้หลังบ้านหลังนี้มาซึ่งถ้าคนที่บอกว่าอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์อยากลงทุนบ้านเดี่ยวแล้วคุณไม่ได้เผื่อเลยว่าอ๋อเห็นบ้านมีคนอยู่สภาพน่าจะดีไม่ได้เผื่อเลยว่าจะมาเจออะไรแบบนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูข้างล่างอีกนะมีความตื่นเต้นมากมาย แล้วก็คุณไม่ได้เผื่อว่ามันจะมีค่าปรับปรุงถูกไหมอย่างนี้ถ้าเรามาดูคุณจะเห็นแล้วมุมนี้ มุมนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ AI หาครูไม่เจอ มุมเนี้ยเห็นปะวอลเปเปอร์มันลอกหมดแล้วดังนั้นเนี่ย เราต้องทำไมเราต้องลอก wall แล้วเราต้อง skim ผนังใหม่ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเงินที่ต้องควักจ่ายหรือแม้แต่พื้นถ้าพื้นมันปลวกกินเกิดอะไรขึ้นพื้นมันปลวกกินอันนี้บ้านมันเป็น2 step นะคะถ้าพื้นมันปลวกกินเกิดอะไรขึ้นคะคุณก็ต้องทำพื้นใหม่ทั้งหมดถ้าห้องน้ำใช้งานไม่ได้ระบบน้ำระบบไฟมีปัญหาเราก็ต้องทำใหม่ดังนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญของการลงทุนอสังหา step แรกนะคะคือ1คุณต้องหาอันที่มันขายได้แน่ๆก่อนต่อให้เพื่ออะไรเพื่อต่อให้สมมุติว่าคุณตั้งใจจะลงทุนแล้วมันเกิดอะไรที่ยาวนานเช่นรอคุยกับจำเลยรอมิเตอร์น้ำรอมิเตอร์ไฟรออะไรก็แล้วแต่หรือช่างยังไม่เข้าหน้างานสักทีสมมุตินะคะ คุณจะได้รู้ตัวว่าวันที่มันเสร็จมันจะออกไวไม่อย่างนั้นกว่าจะเสร็จก็นานแล้วกว่าจะได้มาก็นานแล้วกว่าจะขายก็อีกนานโคตรถูกไหมอันเนี้ยเงินเราจะกระเทือนดังนั้นเนี่ยการลงทุน step แรกคือคุณต้องมั่นใจที่ทำเลที่ขายดีก่อน แล้วระดับที่2คือเมื่อลงทุนหน้าที่ของเราคืออะไรคะเราต้องรักษาเงินของเราให้อยู่ครบถูกปะรักษาเงินคือมันไม่ใช่แค่ว่าขายออกเท่าทุนไม่ใช่ว่าซื้อบ้านมา4ล้านต้องการขาย4ล้านเราซื้อบ้าน4ล้านเราต้องการขาย8ล้านอยู่แล้วค่ะถูกไหมดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเรามีหน้าที่รักษากำไรของเราคุมเกมการลงทุนให้กำไรอยู่ในงบการที่จะทำให้กำไรอยู่ในงบได้เนี่ยนั่นคือคุณต้องประมาณการค่าปรับปรุงซ่อมแซมที่แม่นยำถูกไหม เนี่ยในเฟสแรกของการเรียนคอร์สประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีอะค่ะมันอยู่ในเฟสของการเลือกทรัพย์ถูกทำเล ควบคุมต้นทุนได้แม่นยำแล้วก็หาลูกค้าที่ใช่เป็นจะต้องรู้ในเรื่องสินเชื่อนะในโปรแกรมนั้นครูสอนไว้แล้วก็คือเรียนโปรแกรมเดียวแล้วก็ประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีได้แต่ครูจะให้เลือกทรัพย์ที่ ไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณมากนักเพราะวันที่เราทำเลก็ยังไม่แม่นต้นทุนก็ควบคุมไม่แม่นปัจจัยตัวแปรมันเยอะไปหมด เดี๋ยวมันเสี่ยงนะคะ โปรแกรมนั้นจะเหมาะกับแบบนี้แหละคนที่เพิ่งเริ่ม3999คุณผ่อนได้ 0% 6 เดือนไปเรียนโปรแกรมนั้นมีลูกศิษย์ครูนะคะเรียนโปรแกรมนั้นหลายท่านมาก ก็ทุกคนที่ทำอ่ะ แล้วไม่ได้เรียนโปรแกรมอื่น ก่อนที่จะมาเรียนโปรแกรมอื่นกับครูเนี่ยเขาก็สำเร็จเป็นหลักล้านแล้วที่เป็นกำไรนะ โอเคปะไม่ใช่ครูไม่นับพอร์ตนะครูนับกำไร ไม่ถึง6เดือนนี้กำไรไปหลายล้านแล้ว อันนี้มันทำได้ แต่มันอาจจะไม่หวือหวา แต่อย่างครูลงทุนบ้านหลังนี้ค่ะ แน่นอนครูใช้เวลามากกว่า6เดือน เพราะว่ามี phase ของการซื้อเข้ามา มี phase ของการออกหมายจับ อันนี้ออกหมายจับนะคะ หลังนี้ออกหมายจับ ดังนั้นเนี่ยมันมี phase ของการรอคอยที่เยอะ โอเคปะถ้าคุณประมูลทรัพย์แล้วคุณไม่ได้เผื่อระยะเวลาที่ต้องรอคอย คุณคิดว่าเฮ้ยบ้านมันทำเลดีนี่ครู ซื้อมาไม่เกิน3เดือนออก แต่ปรากฏว่า3เดือนแล้วยังไม่ได้เข้ามาทำบ้านเลย เงินคุณไปจม คุณอดโอกาสอื่น อันนี้คือเรื่องใหญ่ อันนี้คือเรื่องที่จะทำให้เราเจ๊งได้ ถูกไหม เพราะวันที่กว่าจะได้บ้านมาสมมติว่าครูเป็นหลังแรกของครูแล้วครูไม่มีเงิน แล้วครูต้องกู้นึกตามนะ หลังนี้สมมุติครูไม่มีเงินแล้วครูจะกู้ จำเลยไม่ยอมออกครูฟ้องไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยังนะจำเลยไม่ยอมออกคุณฟ้องไม่ได้นะเพราะคุณไม่ได้เป็นเจ้าของ คุณจะเป็นเจ้าของได้ก็ต่อเมื่อ คุณจะฟ้องได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นเจ้าของนะใครยังไม่รู้เอาเรื่องนี้สำคัญ คุณจะได้วางแผนการลงทุนถูกไหมนั่นแสดงว่าการที่คุณจะเป็นเจ้าของได้ คุณต้องจ่ายเงิน แล้วคุณก็ต้องไปฟ้อง และคุณต้องรอตามกระบวนการศาลถ้าคุณทำไม่เป็น คุณให้ทนายท่านทำทนายมีโปรเจกต์เยอะมีงานเยอะ เขาจะไม่ได้เร่งอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นไปตามกระบวนการ เจ้าหน้าที่ศาลว่ายังไง เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีว่ายังไง คุณก็แค่รอรอรอ ถ้าทำแบบนั้นเงินคุณอาจจะจมถึง2ปี แต่ถ้าคุณทำเป็นคุณเข้าใจกระบวนการคุณทำเองได้ คุณรู้ว่าอ๋อครูฝนบอกว่าต่อจาก step นี้ต้องเป็น step นี้ คุณจะประหยัดเวลาได้เนี่ยในเนี้ยครูให้เป็นขั้นตอนแบบละเอียดมากนะคะ จะประหยัดเวลาชีวิตมากๆเลย